สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ Thelight Clinic อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่เต่าทีวีพูค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากถามแม่นิดนึงตอนนี้เป็นประเด็นที่แบบว่าฮอตฮิตแล้วก็ร้อนแรงมากนะคะสำหรับ ดาราสาวนะคะ
นางเอกนางเอก
นางเอกเลยเหรอ
นางเอก
คุณพูดชื่อได้ใช่ไหมคะคุณแอฟทักษอรนะคะกับคุณนนกุลนะคะ
แอป แอป เอ่อ พระเอกพระเอกวัยเด็ก
ที่เป็นพระเอกวัยเด็กที่เขาบอกว่า คุณนนกุลเนี่ยเขาจีบคุณแอฟทักษอรนะคะแม่
เมื่อคืนเล่น TikTok ก็ตกใจเขาบอกว่าคบกันแล้วคบกันแล้วฉันบอกฮะกล้าเปิดขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าได้ข่าวว่าทัวร์จะลงเยอะนะ
ทำไมคะ แล้วจะลงทำไมอ่ะแม่มันเป็นความรักที่สวยงามนะ
แล้วก็ เขาว่าเขามีคนเชียร์ให้แอปเนี่ยเป็นแฟนกับพิธาน
พิธาเออไม่ใช่พิธาน
เออพิธาหรือพิธานั่นแหละเออกูก็เรียกของกูนั่นแหละเออแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย
ค่ะ
คนเขาเชียร์กันเยอะเพราะว่าอายุเนี่ยเขาไล่ๆกันสี่อายุน่าจะเท่าๆกัน
ค่ะ
ประมาณสี่สี่สามสี่สี่นั่นแหละเท่าๆกัน
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดไงกลับกลายเป็นว่านนกุลไปประกาศกลางงานบอกว่าจีบแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะคะเขาใช้คำว่าจีบนะคะ ติดไม่ติดอีกเรื่องหนึ่งนะคะเขาใช้คำว่าจีบนนกุลเนี่ยอายุ27นะคะแอปทัศออน33ย่าง34
มันก็เป็นเรื่องปกติไหมแม่ที่แบบคู่รักต่างวัย
เหรอคะ
ค่ะ
สำหรับหนูเหรอคะหรือว่าสำหรับคนอื่นคือหนูต้องเข้าใจนะคะ43ย่าง44ก็คือวัยรุ่นยุค90เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยุคเก่าผสมยุคใหม่นะคะกำลังมายุคดิจิตอลผสมกับยุคอนาล็อก
<laughs> ฮ่า เออ
คนยุคนี้มันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะจะสวยเหมือนแม่นี่แหละค่ะนะคะ
ค่ะ เออ แสดงว่าคุณแอฟทักษอรนี่เป็นรุ่นของคุณแม่ไหมคะ
รุ่นน้องแม่ประมาณปี2ปี
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็ เพลงก็จะฟังอีกแนวหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะส่วนนนกุลเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาคือเด็ก27ยังเด็กอยู่เลยนะคะ ก็ ถือว่า <laughs> เอาพูดง่ายๆนะคะห่างกันเยอะเกินช่องว่างห่างกันเยอะเกินถามว่าจะจีบติดไหมอนาคตไม่ทราบแต่ถามว่าจะมีความรักได้ไหมมีได้แต่ถามว่าแอปจะรับรักและจีบได้ไหมไม่รู้นะคะเพราะว่าอายุมันเยอะห่างกันเยอะเกินเพราะแอปเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเขาชอบคนที่อายุเยอะกว่าเขาหรืออาจจะน้อยกว่าเขาไม่กี่ปีแต่นี้เล่นแบบรุ่นลูกเลยก็คงจะไม่ไหวอะค่ะ
เหรอ ค่ะ ไม่มันก็จะเหมือนนี่ไงคุณแม่ที่แบบ คุณเคนธีรเดชกับคุณหน่อยบุษกรเขาก็เป็นคู่รักต่างวัยแต่เขาก็คบกันได้ก็คือมีลูกมีเต้ามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน
มันเป็น ทำไมอ่ะ
มันเคนกันหน่อยมันคนละเวอร์ชั่นกันแล้วมันต้องเป็นแอ
อ่า
ปนี่ก็จะเป็นรุ่นน้องหน่อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้อะค่ะมันห่างกันเยอะ
ค่ะ
มันห่างกันเยอะนะมันห่างเกือบ20 ปีนะ
ค่ะ
เคนหน่อย10ไม่ใช่เหรอ
ก็คิดว่าน่าจะประมาณ
เอ อ อันนั้นเขา20นะ
แต่จริงๆก็
27ลบ30 44เท่าไหร่อ่ะ เออลบให้ดูหน่อยสิแล้วกระซิบมาบอกหน่อย
นะฮะ คุณผู้ชมก็ลองคุณผู้ชมลองลบดูนะฮะว่าห่างกันเท่าไหร่
27ลบ 44อ่ะ 33เข้า44อีกไม่กี่เดือนก็เท่าไหร่อ่ะ
นะคะ
ไม่ลบแล้วเหลือเท่าไหร่
อ่ะ
ว้ายเกือบ20 ปีรุ่นลูกอะเธอ
เหรอฮะ
รุ่นลูกเลยนะถ้าแม่เป็นผู้หญิง
ค่ะ
แล้วแม่ มีลูกตั้งแต่เมื่อ20 กว่าปีเธอก็รุ่นนนกุลเลยนะ
อ่า
ถ้าแม่นะตัวแม่เองอะนะคะ
แต่แม่ก็ชอบเด็กไม่ใช่เหรอคะ
สวยไม่สวยจ่ายเท่ากัน
เออ <laughs> ไม่ก็ต้องรอคุณแอฟก่อนนะฮะว่าเขาจะตอบรับรักไหม
คือคนมาจีบพี่ว่าไม่ใช่แค่นนกุลคนเดียวพี่ว่ามีเยอะ
เพราะว่าคุณแอฟเขาสวยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
สวยราชนีขนาดนั้นแล้วก็จบจุฬาด้วย
ขอบพระคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นดีกรีคือนั่งเกี้ยวจุฬาด้วย
พระเกี้ยว
นะฮะ
นะคะ
ไม่ธรรมดาเรียนก็เก่งสวยก็สวย
ใช่ แต่ว่าถ้าถามพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
อายุมันห่างกันเกือบ20 ปี ช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยมันใหญ่มากเหนื่อย ถ้าหาแฟนถ้าเราอายุ40กว่าเนี่ยในเอาด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะที่อายุใกล้ๆกับแอป เราต้องหาแฟน50 60แล้วล่ะ
ทำไมฮะ
เพราะเราเขาตายเขา
โอ้
<laughs> ได้สมบัติ
ย แม่บางคนเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องทองเขาคิดเรื่องความสุขในชีวิตมากกว่า
แล้วยิ่งเป็นแม่ม่ายมีลูกหนึ่งคนเป็นแม่ม่ายผ่านชีวิตอะไรมาเยอะทั้งความสุขความเศร้าความสมหวังความผิดหวังเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแม่ม่ายเขาจะคิดมากกว่าเด็กวัยรุ่นหลายเท่าตัว
ค่ะ อ่าฮะ และที่สำคัญคือมีน้องน้องด้วยมีลูก
มีน้องปีใหม่ใช่ไหมเขาจะคิดหลายเท่าตัวมากกว่าคนปกติ
นะฮะ
นะคะเพราะว่าถ้าชีวิตฉัน ต้องอยู่กับเด็กอายุ20กว่า แล้ววันหนึ่งอีก10 ปีผ่านไป ฉัน50จะ60แล้วเด็กมันแค่30 <laughs> มันจะอยู่กันได้ไหมมันต้องนึกถึงอนาคตด้วยไงคะ
อ่านะฮะก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะฮะขอให้เป็นความรักที่สวยงามเนาะเพราะว่าทุกคนเราต้องมีความสุขค่ะแม่ถ้าเราไม่มีความสุขเราจะเครียด
เรามีความรักได้แต่ว่าในสังคมไทยมันจะมาพร้อมกับความเหมาะสมด้วย
อ่า
นะคะไม่ผิดที่เราจะมีความรักไม่ผิดที่เราจะรักใครและไม่ผิดที่เราจะเลิกรักใครแต่ว่าความเหมาะสมในสังคมมันจะเป็นตัววัดด้วยว่ามันสมควรหรือไม่นะคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาสิคะว่าคุณแอฟทักษอรเนี่ยควรจะตอบรักรักไหมถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะจะตอบรักรักไหม
จะตอบรับรักไหม
ผู้ชายหล่อขนาดนี้
แต่พี่แม่เชื่อว่าไม่ได้มีแค่นนกุลที่จีบแอปคนเดียวเพราะว่าแอปสวยมากต้องมีอีกประมาณ 5-6 คนที่จีบแต่เราไม่เป็นข่าวเท่านั้น
อ่ายังไงก็รอดูแล้วกันคุณผู้ชมว่าสองคนนี้นะฮะจะเป็นความรักที่
ประสบความสำเร็จ
ไปกันรอดไหมอ่ะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
หรือไม่นะคะ
นะฮะ
แต่ถ้าเราเป็นแม่เนี่ยนะคะแม่ไปฐานะเป็นแม่เป็นผู้หญิง แล้วมีเด็กอายุ20มาจีบแม่แม่ก็จะรับรักเขา
<laughs> เออ
พอวันหนึ่งเขาก็จะถามแม่ว่า พี่ครับ <laughs> อันนะ แม่ก็จะลำบากใจ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็
ฮะ
ร่วมพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ไปกับเรานะกันนะฮะว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะวันนี้ก็เป็นแค่ความคิดคร่าวๆสำหรับที่เรามาวิเคราะห์กันเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้แม่มาทำอะไรที่คลินิกคะวันนี้
มาฉีดทุกอย่างค่ะยกเว้นฟอร์มาลีนนะคะ
นะคะ อ่ะใครอยากจะทำสวยก็เบอร์ด้านหลังคุณผู้ชมจดไว้เลยค่ะ
หัวเราะอะไร นาง PR หัวเราะฉัน
แม่อย่าวีน อ่ะยังไงขอบคุณแม่มากเลยค่ะวันนี้ขุ่นข้องหมองใจหายเคลียร์ละ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ